สวัสดีท่านผู้ที่ติดตามรายการเช่ธวัชชัยเล่าเรื่องทุกท่านนะครับ พบกับผมเนี่ยนะครับ เช่ธวัชชัยครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้บอกแล้วผมไปซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรมาครับผมนะฮะก็ห่างหายกับพี่บิงน้องไปนานเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้เปิดตำนานสุดยอดเหรียญพุทธคุณครอบจักรวาลครับผม ซึ่งผมยกให้เป็นเหรียญมหาวิเศษนั่นคือเหรียญจตุรพิธพรชัยรุ่นแรกครับผมปี 2518 ครับผม ซึ่งเกจิที่ได้คัดมาปลุกเสกแล้วก็ที่มีรูปในเหรียญนั้นหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับผม ซึ่งถือว่าถ้าเป็นพระโพธิสัตว์ที่สำเร็จแล้วเนี่ยฮะเป็นผู้คัดเลือกครับว่าเกจิ 9 องค์ที่ท่านคัดมาเนี่ยคือเก่งจริงในภาคกลางครับผมนะเป็นเกจิที่เก่งจริงยกให้เป็น 9 พญาเหยี่ยวเลยนะฮะซึ่งในสมัยนั้นพระเกจิเก่งๆในภาคกลางก็มีเยอะแยะมากมายครับผมนะฮะแต่กลับไม่ได้ถูกคัดเลือกโดยพระโพธิสัตว์อย่างหลวงปู่ดูนะครับแม้ท่านหลวงปู่ดูเองท่านเก่งมากๆนะครับท่านยังไม่เอาตัวท่านเข้ามาเกี่ยวใน 9 องค์นี้ และ 9 องค์ที่ท่านคัดเลือกมาจะสุดขนาดไหนครับผมนะฮะซึ่งผมก็ได้เปิดตำนานไปแล้วนะครับว่ามีหลวงพ่ออะไรบ้าง สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมานะแนะการดูขอบตัดครับผมนะดูขอบของเหรียญแท้ๆจตุรพิธพรชัยครับผมซึ่ง 3 เหรียญนี้นะครับผมได้เคยแบ่งปันไปในรายการแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาชี้แนะนะครับการดูขอบตัดแท้ๆนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อผู้ติดตามรายการมีของอยู่ที่บ้านนะครับจะได้มาดูตามเนาะจะได้สบายใจครับว่าของแท้ดูแบบนี้นะซึ่งส่วนตัวผมเองไม่ได้ดูยากเลยนะเหรียญจตุรพิธพรชัยนะเป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์นะครับผมเอกลักษณ์จริงๆนะครับผมซึ่งก็จะมีเหรียญพ่อออดวัดบ้านช้างนะครับเหรียญหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลนะครับผมนะสุดท้ายเป็นเหรียญพ่อโกยวัดพนัญเชิงที่ผมเคยแบ่งปันไปนะแต่หลวงพ่อโกยผมจะทำคลิปแยกออกไปต่างหากครับผมจะเจาะลึกเรื่องประวัติท่านด้วยเพราะข้อมูลในเน็ตอะไรเนี่ยประวัติท่านน้อยมากๆนะครับแต่ผมได้ไปสอบถามกับคนที่รู้จริงๆมาแล้วท่านเป็นเกจิที่สุดยอดองค์นึงจริงๆครับผมนะส่วนหลวงพ่อออดบ้านช้างกับหลวงพ่อถินเนี่ยประวัติท่านในเน็ตก็พอมีบ้างนะครับสามารถไปสืบค้นเองได้นะครับผมนะ องค์แรกก่อนเลยก็นี่ฮะจะมาชี้ขอบตัดนะครับผม เหรียญหลวงพ่อออดบ้านช้างครับผมซึ่งสมณศักดิ์ในตอนที่ท่านสร้างเหรียญก็คือพระครูสันทัดธรรมคุณครับผมวัดบ้านช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านเป็นเกจิที่เก่งมากๆนะครับผมถ้าส่วนตัวผมนะถ้าให้จัดเกจิสายเหนียวเนี่ยหลังปี 2500 เนี่ยครับของอยุธยาเนี่ยหลวงพ่อออดต้องติดหนึ่งในนั้นครับเพราะประสบการณ์วัตถุมงคลท่านนี่สุดยอดจริงจนท่านถูกยกให้เป็นเทพเจ้าแห่งวังน้อยครับผมนะฮะซึ่งประสบการณ์ของท่านเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเหนียวครับผมนะมีคนเคยแขวนเหรียญพ่อออดบ้านช้างนะครับผมถูกจ่อยิงกลางหน้าผากนะครับผมไม่ระคายผิวเลยนะครับผมไม่ระคายผิวและหลวงพ่อออดบ้านช้างนี่เกจิที่ได้ร่วมปลุกเสกกับท่านนี่จะยอมรับท่านว่าท่านเป็นพระเกจิที่เก่งจริงครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเทียม วัดกษัตริย์ตานะครับหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะครับแม้กระทั่งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามยังยอมรับว่าหลวงพ่อออดบ้านช้างนี่ท่านสำเร็จวิชาคงกระพันขั้นสูงเลยนะครับผมคงกระพันเป็นเลิศเลยเพราะตอนปลุกเสกเหรียญจตุรพิธพรชัยยกสุดท้ายเนี่ยครับผมหลวงพ่อกวยกำหนดจิตไปดูตอนหลวงพ่อออดปลุกเสกเนี่ยมียันเถาะมหาพรหมตัวแดงมันฐานไฟลอยออกจากปากหลวงพ่อออดเลยครับผมซึ่งหลวงพ่อกวยยอมรับว่าหลวงพ่อออดนี่ท่านสำเร็จวิชาคงกระพันเป็นเลิศจริงๆนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยพระออดครับผมนะฮะจะเขียนเลยนะครับพระครูสันทัดธรรมคุณออดอายุ 84 ปีนะครับผมวัดบ้านช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผมนะฮะด้านหลังจะเขียนว่าเหรียญจตุรพิธพรชัยอายุวันนะสุขภละและด้านหลังนี่เป็นยันครูของหลวงพ่อออดครับผมซึ่งแต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกันนะที่ลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีครับผมฮะรุ่นนี้สุดยอดมากนะครับผมจำนวนการสร้างก็ 5,599 เหรียญครับผมนะครับและมีวิธีการดูอย่างไงส่วนตัวผมเองนะครับเวลาผมดูเหรียญพ่อออดผมจะดูฟอร์มการเจาะรูก่อนประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับผมและเวลาส่องไปเนี่ยครับไปที่ตัวหนังสือเหรียญของพ่อออดนะครับผมเห็นไหมอันนี้ผมไม่ได้เอากล้องขยายนะเพราะขยายมันไม่ชัดเนาะนะครับเห็นไหมจะเป็นเห็นยังเห็นชัดเลยเห็นไหมเนี่ย จะเป็นผิวคล้ายๆผิวมะระครับผมตัวหนังสือนะครับส่องได้เลยนะในกรณีเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับผมนะผิวจะคล้ายๆผิวมะระเลยนะในตัวหนังสือส่องได้เลยนะครับเห็นไหมเห็นไหมมองเผินๆยังเห็นเลยไหมเป็นตุ่มๆเลยไหมเป็นตุ่มๆเลยคมๆเลยนะคมๆเลยนะครับผมส่องแค่นี้ครับผมนะรู้ว่าคมแล้วล่ะนะครับแล้วก็มาดูที่ขอบตัดครับผม นะเอกลักษณ์ของเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมขอบตัดเห็นไหมจะส่องที่ขอบตัดก่อนเห็นไหมจะเป็นขอบตัด2ขอบเห็นไหมฮะเอกลักษณ์ของท่านเลยนะเนี่ยจะเป็น2ขอบเหมือนแบบทำตัวตัดอะ ที่โรงงานนะเขาทำใหญ่กว่าเหรียญจริงอะครับผมนิดหน่อยครับผมทำให้ขอบมีขอบเกินออกมาเห็นไหมครับซึ่งจะเป็นอย่างนี้เลยนะเห็นไหมสองข้างเลยไหมจะเป็นขอบเกินนะครับผมเห็นไหมเป็นขอบเกินเห็นไหมครับเป็น2ชั้นสองขยักเห็นไหมครับเนี่ยขยักนี้ขยักนี้เห็นไหมครับเป็น2ขยักนะครับผมเนี่ยเห็นไหมดูเป็น2ขยักเนี่ยนี่คือเอกลักษณ์ของขอบตัดเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมแล้วก็เหรียญพ่อออดเนี่ยเวลาดูขอบตัดนะครับผมจะมาดูแค่ตรงนี้เลยเนี่ย ส่วนตัวผมนะนี่มีจุดนี้จุดเดียวเลยนะผมดูครับผมนะซึ่งตอนนี้นะของเก๊ยังไม่ติดนะครับแบบนี้นะครับผมจะดูตรงนี้ครับผม คำว่าจังครับผมจังหวัดเนี่ยฮะ เนี่ยคำว่าจังหวัดนะเนี่ยครับผมประมาณ7 นาฬิกาเนาะจังหวัดนะครับผมคำว่าจังเนาะเนี่ย เห็นไหมครับผม เห็นไหม เป็นร่องนี้ทุกองค์เลยนะครับจะลึกจะตื้นมีหมดนะครับผม ส่วนเหรียญที่ผมแบ่งไปให้กับผู้ติดตามรายการมีตัวตัดนี้ทั้งหมดนะครับตัวตัดทั้งนี้ทั้งหมดเลยซึ่งดูง่ายมากนะครับผมนะสามารถนำมาส่องได้ไหมนะ จะเป็นขอบตัดเบียดๆนะฮะเหมือน เวลาตัดไปแล้วเนี่ย ขอบตัดจะเบียดเข้าไปในเนื้อเหรียญหน่อยนะครับผมเห็นไหมอันอื่นก็จะเกินออกมาไหมขอบเป็น2ขอบใช่ไหมอันนี้ก็จะเกินออกมาหน่อยนึงแล้วก็จะเบียดเข้าไปในเนื้อเหรียญหน่อยนะครับเบียดเข้าไปแล้วก็เกินออกมาอีกเหมือนเดิมเนี่ยร่องเนี้ยคำว่าจังเนี่ยฮะมีทุกองค์เลยเห็นไหมจะเป็นแบบเนี้ยเบียดเข้าไปแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ไป เบียดนะครับเข้าไปแล้วก็เป็นคลื่นเนี่ยมีทุกองค์เลยนะครับผมคำว่าจังเนี่ย นะครับผมจังเนี่ย ไม่รู้อยู่ตรงคำว่างองูไหมนะครับผมเนี่ยดูเป็นทุกองค์นะครับผมของแท้ผมดูแค่นี้ครับผมนะเนี่ยสุดยอดเหรียญสายเหนียวแห่งอยุธยาครับผมนี่ฮะผมพ่อออดวัดบ้านช้างนะเหนียวจริงๆนะครับประสบการณ์สุดๆนะครับผมนะฮะถ้าเป็นพระที่มีเมตตามากๆเขาว่าตอนท่านแผ่เมตตาให้กับสัตว์เนี่ยสัตว์เชื่องเลยนะเช่นอีกาเนี่ยฮะนะเปียวๆนี่เชื่องเลยนะท่านแผ่เมตตาไปเป็นเกจิที่สุดยอดจริงๆนะครับผมเป็นพระผู้สงบเสงี่ยมท่านไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ ตอนปลุกเสกมียันเถาะมหาพรหมตัวแดงมันถ่านไฟเราจากปากท่านเคยได้ยินหลวงพ่อกวยชมเกจิองค์ไหนแบบนี้ไหมครับไม่มีนะท่านสุดยอดนะครับผมนะเหรียญจตุรพิธพรชัยมีเกแล้วนะระวังระวังกันด้วยครับผม นะครับ ดูองค์ต่อไปครับผมนะฮะ สุดยอดหนึ่งเดียวแห่งสุพรรณครับผมนะฮะที่มีรายชื่อมาติดใน9เกจิที่เก่งจริงในภาคกลางครับผมหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีครับผมเหรียญนี้สร้างในคราวที่ท่านได้สมณศักดิ์เป็นพระลักขิตวันมุนีครับผมหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีครับผมนะฮะนี่นะ ด้านหลังก็เขียนเลยเหรียญจตุรพิธพรชัยแล้วก็เป็นยันครูหลวงพ่อถินครับผมอายุวนะสุขภละเหมือนกันนะครับที่ลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม หลวงพ่อถินเป็นเกจิเก่งจริงๆนะเก่งสุดยอดเลยล่ะในสุพรรณในยุคนั้นครับผมแม้ทั้งสามเสือสุพรรณนะครับผมได้รับการพรมน้ำพุทธมนต์จากหลวงพ่อถินนะครับแล้วก็ไปถูกตำรวจยิงนะยิงไม่โดนแคล้วคลาดมากๆนะครับผมแม้กระทั่งหลวงปู่วิเวียนวัดดวงแขที่สุดยอดเกจิแห่งความเมตตานะครับผมยังนิมนต์หลวงพ่อถินมาเป็นประธานในการปลุกเสกวัตถุมงคลท่านนะบอกว่าหลวงพ่อถินคือเก่งจริงเป็นเกจิที่เก่งจริงประสบการณ์วัตถุมงคลท่านนี้ขึ้นชื่อเรื่องเหนียวเรื่องแคล้วคลาดอำนาจครบเครื่องครับผมนะท่านนะครับ เคยบอกไว้ว่าเหรียญจตุรพิธพรชัยเนี่ยท่านปลุกเสกให้อย่างเต็มที่มีวิชาอะไรท่านใส่ให้หมดนะในระหว่าง1เดือนที่มาฝากท่านปลุกเสกเนี่ยนะมีวิชาอะไรท่านใส่ให้หมดเลยนะครับซึ่งมีลูกศิษย์ที่ได้รับนะแจกเหรียญจตุรพิธพรชัยไปเนี่ยและให้ท่านมาปลุกเสกซ้ำเนี่ยท่านบอกว่าเหรียญนี้ไม่ต้องเสกซ้ำหรอกถ้าเสกซ้ำมันคือบินเลยนะครับผมก็คือคงจะเต็มจริงๆครับผมนะฮะเต็มจริงๆนะครับผมเหรียญหลวงพ่อถินดูง่ายครับผมเหรียญหลวงพ่อถินดูง่ายนะครับ นะเวลาส่องไปเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นคล้ายขนแมวตึงเปี้ยเลยนะเนี่ยเหมือนเป็นเหรียญที่ปั๊มแล้วตึงมากๆครับผมเนี่ยท่านนึกถึงรัศมีครับผมเวลาส่องเหรียญที่ลมดำไม่ค่อยดำมากเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับเนี่ยจะเป็นเส้นเนี่ยเวลาปั๊มแล้วตึงอย่างเงี้ยเลยเนี่ยเป็นคล้ายๆรัศมีเนี่ยรอบหลวงพ่อเลยนะครับแต่ปั๊มแล้วตึงมากนะครับผมดูง่ายนะเหรียญหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลเนี่ยให้ดูอย่างนี้นะครับเหรียญแท้เวลาปั๊มเราจะตึงมากคล้ายๆเส้นขนแมววิ่งยิบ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 ออกรอบนอกเลยครับนะครับผมแล้วก็เอกลักษณ์ที่ผมบอกนะขอบจะเป็น2ขอบฮะเหมือนที่ผมบอกเหมือนทำตัวตัด โตกว่าเหรียญจริงไงไหมครับผมจะเป็น2ขอบไปไหมเนี่ยแค่ขนาดเหรียญแล้วก็ทำโตมาทำให้กินเนื้อข้างเข้าไปด้วยครับกินเนื้อปีกเข้าไปด้วยนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหม และเอกลักษณ์ขอบตัดของหลวงพ่อถินให้ดูเลยนะครับส่วนตัวผมเองดูความตึงของผิวที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วนะครับผมแล้วก็จะดูขอบเลยนะฮะ ตรงช่วงประมาณดอกจันเนี่ยฮะ เนี่ยช่วงดอกจันนะด้านหน้าดูประมาณช่วงดอกจันเนี่ยนะเห็นไหมเป็นเฟืองเลยนะครับเฟืองลึกมากๆนะเป็นเฟืองเลยช่วงเนี้ยเห็นไหมเป็นเฟืองเลยนะครับผมเนี่ยคือ ตัวตัดแท้ๆนะครับผมของเหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงพ่อถิรวัดป่าเลไลนะครับผมเห็นไหมจะเป็นเฟืองเลยดูง่ายมากนะครับผมเหรียญหลวงพ่อถิรวัดป่าเลไลเนี่ยช่วงนี้จะเฟืองหยาบมากๆครับผมนะแล้วด้านอื่นก็นะจะตื้นกว่าแต่ก็นะจะดูง่ายนะเป็นเฟืองๆแต่ก็ไม่หยาบมากเท่าฝั่งที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมดูแค่นี้ครับผมช่วงดอกจันเนี่ย นะครับผมนะเป็นเฟืองเลยเห็นไหมครับตรงกันทุกเหรียญนะครับของแท้มีใครที่มีอยู่นะครับเหรียญพระถินวัดป่าเลไลเป็นเหรียญจตุรพิธมาดูได้เลยนะเหมือนกันเลยไม่เป็นเฟืองเลยเนี่ยครับผมนะแล้วก็จะเป็นสองขอบครับผมเป็นเหรียญสองขอบนะเอกลักษณ์ของจตุรพิธเลยนะครับ ผมเนี่ยมันเป็นสองขอบนะครับผมเห็นไหมเหมือนทำ ขนาด ตัวตัดอะนะของเหรียญนะโตกว่าเหรียญจริงๆอะครับผม <laughs> เห็นไหมฮะจะเป็นสองขอบนะครับผมเห็นไหมเป็นสองขอบชัดไหม นะฮะเป็นเกจิที่เก่งจริงนะครับเก่งจริงนะส่องความตึงของผิวจะตึงจริงๆครับเหรียญวัดถินวัดป่าเลไลนะครับผมจะบอกให้ว่านี่คือสุดยอดนะหลวงพ่อถินบอกถ้าเสกซ้ำคือบินเลยนะครับท่านมีวิชาอะไรท่านใส่ให้หมดนะครับผมนี่คือสุดยอดเหรียญมหาวิเศษนะครับผมพุทธคุณครอบจักรวาลเลยนะครับผมเกจิที่ปลุกเสกคือเก่งจริงๆครับผมนะแล้วก็พิธีที่ปลุกเสกนี้นี่เกิดอิทธิปาฏิหาริย์เรื่องเหลือเชื่อเหนือธรรมชาตินี่มากจริงๆครับผมพิธีนี้นะครับผมนะใครที่ยังไม่มีไปหาติดตัวมาได้เลยครับแต่ที่ผมบอกระวังของเก๊ด้วยนะระวังของเก๊ด้วยนะครับผมนะเยอะมากๆนะของเก๊เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมา เล่าประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อโกยพระนันเชิงนะครับผมซึ่งประวัติท่านนี่โอ้โหน่าสนใจมากๆนะครับผมแล้วก็คราวหน้าผมจะนำเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ยจตุรพิธพรชัยมาแบ่งปันเดี๋ยวติดตามกันคราวหน้านะครับขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเช่ธวัชชัยเล่าเรื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ